สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซนทู Channel เองนะผมและวันนี้นะฮะเซนทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องไคจูหมายเลข8หรือ Monster Number 8นั่นเองเนี่ยผมกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 54 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนนี่คืออาจารย์เล่นใหญ่จัดเต็มมากนะฮะจนคนอ่านอย่างเรานี่คือใจผมสลายหามุงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงๆในที่สุดหัวใจที่แตกสลายเป็นเสียงๆก็ถูกบดขยี้เป็นผุยผงหมดเลยไม่มีใครคิดจะห้ามผมเลยงั้นเหรออ๋อผมพูดคนเดียวนี่หว่าลืมไปเรียกได้ว่าหมายเลข9ในตอนนี้คือโคตรอัปเกรดนะฮะพลังนี่คือทวีคูณมากร่างกายมีการลอกคราบนะฮะแดกพ่อตาไม่พอนะฮะแดกพลังของไคจูหมายเลข2เข้าไปอีกหมายเลข9ในตอนนี้เนี่ยพลังคือโคตรแกร่งและก่อนที่มันจะจากไปเนี่ยมันก็ได้ทิ้งคำพูดเลยว่าครั้งหน้าที่ข้าเคลื่อนไหวยุคของไคจูจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแล้วจากนั้นมันเนี่ยก็ได้บินหนีไปตัดมาที่มังงะตอนที่ 54 คาฟกาในตอนนี้เนี่ยหลังจากใช้ร่างตัวเองในการป้องกันการโจมตีของหมายเลข9เนี่ยคาฟกาก็ได้ลุกขึ้นมาดูนะฮะว่าสภาพเมืองเป็นยังไงบ้างแต่ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพเมืองในตอนนี้คือยับยุยีมากและเมื่อคาฟกาได้มองไปเขาก็ได้เห็นกับนารุมินารุมิในตอนนี้เนี่ยกำลังยืนก้มหน้าเศร้าแน่นอนนะฮะว่าเขาในตอนนี้เนี่ยก็สามารถปกป้องนักวิจัยอย่างคุรุสึได้เช่นกันแต่ก็เพราะการปกป้องนั่นแหละทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถไล่ตามหมายเลข9ไปได้ทั้งที่ในตอนนั้นนะร่างกายเขามันไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าการช่วยเหลือคนเนี่ยก็ต้องมาก่อนและคาฟกาเนี่ยจึงนึกถึงคำพูดของมันว่าครั้งหน้าที่ข้าเคลื่อนไหวยุคของไคจูจะเริ่มต้นขึ้นและเมื่อคาฟกาคิดเสร็จเนี่ยคาฟกาก็ได้พูดออกมาว่านี่แกนะกล้าดียังไงมาพูดคำพูดนั้นโดยใช้ใบหน้าของผู้บัญชาการอิซาโอกันโถ่ไอ้บัดซบและจากนั้นคาฟกาเนี่ยก็ได้ร้องไห้เรียกได้ว่าในตอนนี้นะฮะคนที่เสียใจเนี่ยไม่ได้มีแค่คาฟกาแน่นอนหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป2วันเสียงผู้ประกาศข่าวเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าและตอนนี้เรามีข่าวด่วนครับผมข่าวจากกองกำลังปราบปรามมีการประกาศว่าในตอนนี้ผู้บัญชาการใหญ่อิโซชิโนมิยะหัวหน้าหน่วยกองกำลังป้องกันในครั้งนี้ถูกฆ่าตายในระหว่างทำหน้าที่จากภัยพิบัติไคจูครั้งล่าสุดและนี่ก็เป็นระยะเวลากว่า30ปีแล้วที่หัวหน้าหน่วยชิโนมิยะอิโซะนั้นได้ปกครองกองกำลังปราบปรามไคจูที่ญี่ปุ่นและการตายของเขานั้นนำมาซึ่งความโศกเศร้าความสูญเสียและผลกระทบที่ตามมาอย่างมากมายแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วหน่วยกองกำลังป้องกันนั้นก็ยังและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่ฐานทัพของหน่วยหนึ่งบริเวณชายฝั่งอาริอาเกะในตอนนี้หน่วยหนึ่งเนี่ยกำลังใส่ชุดดำในการยืนตรงเนี่ยผมเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้บัญชาการใหญ่อย่างชิโนมิยะอิโซะและในตอนนี้เราก็จะเห็นว่าไม่มีแค่หน่วยหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอิทามิกับโนกิสกะเนี่ยก็ได้มาด้วยเขาทั้งคู่เนี่ยเปรียบเสมือนกับแขนซ้ายและแขนขวาของอิโซะถึงแม้ในตอนท้ายแล้วเขาสองคนเนี่ยจะไม่ร่วมต่อสู้กับอิโซะก็ตามแล้วจากนั้นพิธีศพเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอิทามินะฮะได้พูดว่าเตรียมพร้อมระวังเล็งเอาล่ะยิงเมื่อสิ้นเสียงอิทามิก็ได้มีปืนหลายร้อยนัดนะฮะยิงขึ้นฟ้าเพื่อไว้อาลัยกับงานศพอิโซะปัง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 ท่ามกลางเสียงกระสุนในตอนนี้สมาชิกแต่ละคนของหน่วยหนึ่งเนี่ยกำลังร้องไห้และพิธีศพของผู้บัญชาการใหญ่เนี่ยแม้แต่ในตอนนี้หน่วย3เนี่ยก็เริ่มฟื้นฟูแล้วณเวลาเดียวกันที่ฐานทัพทากิสวาในตอนนี้หน่วย3เนี่ยกำลังเคารพงานศพอิโซเช่นกันและจากในภาพนี้นะฮะทำให้เราได้เห็นหัวหน้าหน่วยอย่างมินะที่ว่าในตอนแรกเนี่ยได้มีหลายคนพูดว่าเขาหายไปไหนแต่ในตอนนี้เขาก็ได้กลับมาแล้วคาดได้ว่าการสูญเสียอย่างอิโซเนี่ยจะนำมาซึ่งการกลับมาของเธอ และเหมือนในตอนนี้หน่วย3เนี่ยกำลังจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นทีละนิดทีละนิดและกองกำลังหน่วยอื่นเนี่ยก็กำลังทำความเคารพให้กับงานศพของอิโซะอยู่เช่นกันทำให้เราได้เห็นภาพของอิจิกาวะที่เราไม่ได้เห็นมานานนมนับปี เนื่องจากว่าอิจิกาวะเนี่ยเขาประจำการอยู่ที่หน่วย4ชั่วคราวและเราก็จะได้เห็นหน้าของหัวหน้าหน่วย4นั่นก็คือมัตสึโมโตะและใบหน้าของหัวหน้าหน่วย2ที่ใบหน้าเขาเนี่ยแลเกี้ยวกาดมากคิ้วเป็นทรงสายฟ้าฟันก็ดัดอยู่แหมเท่ซะไม่มีชื่อของหัวหน้าหน่วย2นั่นก็คือคานาซาวะและแล้วภาพของมังงะก็ตัดมาที่ห้องผู้บัญชาการใหญ่อย่างอิโซะในตอนนี้เสียงปืนเนี่ยกำลังดังขึ้นปัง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 ในจังหวะนั้นเองนะฮะก็ได้มีหญิงสาวคนหนึงเนี่ยกำลังนอนร้องไห้อยู่ตรงโต๊ะทำงานของพ่อเธอเขาคนนั้นเลยคือชิโนมิยะคิโครุเธอคนนี้ได้เสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กและในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้สูญเสียพ่อไปอีกคนและการที่เราได้เห็นเธอในที่นั่งของพ่อเธอเนี่ยนั่นก็แปลว่าในตอนนี้เธอไม่ได้มางานศพพ่อเธอนั่นเองเหมือนคิโครุในตอนนี้นั้นค่อนข้างเสียใจและสะเทือนใจมากและเมื่องานศพได้จบลงนาโรมิเนี่ยก็เดินมาที่ห้องของพ่อคิโครุและตัวเขาเนี่ยก็ได้เห็นคิโครุนอนร้องไห้อยู่ตัวเขาเนี่ยจึงได้พูดไปว่านี่เธอมั่นใจนะที่จะไม่ไปงานศพของพ่อเธอนะคิโครุเนี่ยจึงได้พูดกลับไปว่าฉันไม่อยากทำอะไรเลยฉันน่ะทำอะไรไม่ทันสักอย่างฉันน่ะมันสายไปตลอดที่ฉันไม่สามารถช่วยเขาได้ก็เป็นเพราะว่าฉันอ่อนแอเพราะว่าฉันคาฟกาก็เลยต้องปกป้องฉันหมายเลข9ก็เลยหนีไปได้ทั้งหมดนะแต่แล้วนาโรมิเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาเธอน่ะผิดแต่ว่าคำพูดนี้นะยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเสียงคิโครุเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าผู้บัญชาการนารุมิคะฉันอยากจะแข็งแกร่งขึ้นค่ะ Daddy ในตอนนี้นะอาจจะกำลังติดอยู่ข้างในของหมายเลข9ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะการจะไว้อาลัยให้กับ Daddy นะก็หลังจากที่ฉันนะสามารถจัดการกับหมายเลข9ได้ก่อน ขอโทษค่ะที่ฉันใช้อารมณ์ส่วนตัวฉันยอมรับความผิดที่ฉันน่ะไม่ได้เข้าร่วมงานศพโดยที่ฉันน่ะจะรับทุกการลงโทษโดยที่ไม่มีข้อแม้แต่แล้วเสียงของนารุมิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่าชิโนมิยะก่อนที่พวกเราน่ะจะไปจัดการหมายเลข9ฉันจะทำให้เธอแข็งแกร่งที่สุดรองจากฉันเองฉันจะฝึกสอนเธออย่างที่คุณอิโซะนั้นได้ฝึกสอนฉันเพราะฉะนั้นแล้วการสอนของฉันน่ะค่อนข้างยากให้เธอน่ะทำให้ดีที่สุดและแสดงผลลัพธ์ออกมาเธอสามารถทำได้ฉันจะลืมไปซะว่าเธอน่ะไม่ได้เข้าร่วมงานไว้อาลัยของพ่อเธอก็แล้วกันแล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่หน้าประตูในตอนนี้คิโครุนะฮะได้พูดกลับมาว่าได้ค่ะและจากในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าคาฟกาในตอนนี้นั้นกำลังนั่งอยู่หน้าประตูและเหมือนตัวเขาในตอนนี้เนี่ยจะมองไปที่มือขวาเขามือขวาเขาในตอนนี้นะฮะเป็นลักษณะคล้ายกับกระดูกและได้มีเนื้อไคจูโผล่มาบางส่วนซึ่งนั่นหมายถึงว่าในตอนนี้เนี่ยกำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพลังไคจูคาฟกาและคาฟกาเนี่ยจึงใส่ถุงมือปิดบังเนื้อหนังไคจูเขาไว้และขณะที่คาฟกาเนี่ยกำลังเดินจากไปตัวเขานะฮะก็ได้คิดในใจว่า ฉันนะจะต้องจัดการหมายเลข9ให้จงได้และแล้วมังงะเรื่องไคจูหมายเลข8ตอนที่54ก็ได้จบลงไปหลายคนอาจจะถามนะฮะว่าพี่ครับทำไม54มาช้าจังเลยผมจะบอกว่าตอนนี้54ไปตอน55เนี่ยมันทิ้งระยะเวลา1เดือนนะ <laughs> ผมไม่รู้นะผมว่าทำไมอาจารย์เนี่ยถึงทิ้งช่วงนานมากๆเลยนะฮะจากตอนนึงไปอีกตอนนึงเนี่ยคืออาจารย์แม่งทิ้งไว้เดือนนึงเลยดังนั้นแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้มันขาดช่วงไงก็เลยคิดว่ารอตอน55มาก่อนก็แล้วกันสรุปก็คือ55มาแล้วนะฮะเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเอง <laughs> งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ